สวัสดีครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ ขอต้อนรับสู่ เสียงกระซิบข้างหมอนของคุณ หาที่สบายสบาย เอนกายลง แล้วหลับตาลงจะช้า เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า ท่ามกลางเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ความรู้สึกโดดเดี่ยวในตึกสูงระฟ้า ที่ซึ่งผนังห้องบางๆกั้นคุณออกจากคนนับพัน แต่คุณกลับไม่รู้จักใครเลย เรื่องราวในคืนนี้มาจากเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่ง พี่นนท์ที่เคยย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งในเมืองทองธานี และได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้เขามองลิฟต์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในตอนที่ชื่อว่า ชั้นที่ สิบเจ็ด พี่นนท์เล่าว่า เขาได้ห้องเช่าราคาดีในตึก ซี ซึ่งเป็นหนึ่งในตึกที่เก่าแก่ที่สุดของที่นั่น สภาพห้องก็เก่าตามอายุ แต่บรรยากาศโดยรวมของตึกมันมีความรู้สึกแปลกๆ มันทั้งคึกคักและวังเวงในเวลาเดียวกัน เขาอยู่ที่นั่นมาได้ประมาณสองเดือน ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นพี่นนท์กลับมาจากทำงานดึกมาก ประมาณตีสอง เขาเดินเข้าลิฟต์ด้วยความเหนื่อยล้า ในลิฟต์มีเขาอยู่แค่คนเดียว ห้องของเขาอยู่ที่ชั้น สิบหก ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของตึก เขากดปุ่มเลข สิบหก ไฟสว่างขึ้น แล้วประตูก็ค่อยๆปิดลง ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นไปอย่างช้าๆ ชั้นหนึ่ง สอง สาม ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไฟที่เลข สิบห้า ดับลง พี่นนท์ก็เตรียมจะก้าวออกจากลิฟต์ แต่ลิฟต์กลับไม่หยุด มันยังคงเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปอีก พร้อมกับเสียง ติ้ง และไฟที่ปุ่มกดก็สว่างขึ้นที่เลข สิบเจ็ด พี่นนท์ยืนนิ่ง เขาสาบานได้ว่าตอนที่เขากดเขาไม่ได้กดผิด และที่สำคัญที่สุดคือ ตึกนี้มีแค่ สิบหก ชั้น มันไม่มีปุ่มเลข สิบเจ็ด ให้กดด้วยซ้ำ ประตูลิฟต์เปิดออกเผยให้เห็นโถงทางเดินที่ดูคล้ายกับชั้น สิบหก ของเขา แต่มันไม่ใช่ มันดูเก่ากว่า ผนังมีรอยร้าวและคราบน้ำสีเหลือง หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบอย่างน่ารำคาญ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ความเงียบ มันเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงแอร์หรือเสียงตู้เย็นจากห้องไหนเลย อากาศก็นิ่งและอับ เหมือนเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนอยู่มานาน พี่นนท์ตัดสินใจไม่ก้าวออกไป เขารีบกดปุ่มปิดประตูลิฟต์อย่างรวดเร็ว และกดไปที่ชั้นจีซ้ำๆ แต่ประตูไม่ยอมปิด และในตอนนั้นเองครับ ที่เขาได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังลากเท้าเดินมาอย่างช้าๆ เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่นนท์หัวใจแทบหยุดเต้น เขากดปุ่มปิดประตูย้ำๆด้วยมือที่สั่นเทา และในที่สุด ประตูก็เริ่มปิด แต่ก่อนที่มันจะปิดสนิท หางตาของเขาก็เห็นเงาดำทะมึนร่างหนึ่ง ยืนอยู่ที่ปลายสุดของโถงทางเดินนั้น ลิฟต์พาเขากลับลงมาที่ชั้นจีได้สำเร็จ คืนนั้นพี่นนท์ไม่กล้ากลับขึ้นห้อง เขาไปนอนที่ล็อบบี้จนถึงเช้า วันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจขึ้นไปพิสูจน์ เขากดลิฟต์ตัวเดิม ขึ้นไปที่ชั้น สิบหก ทุกอย่างดูเป็นปกติ เขาเดินไปที่บันไดหนีไฟ และลองเดินขึ้นไป แต่สิ่งที่เขาพบมีเพียงชั้นดาดฟ้าที่ถูกล็อกไว้ด้วยประตูเหล็กขึ้นสนิม ไม่มีชั้น สิบเจ็ด เขาไปเล่าเรื่องนี้ให้นิติบุคคลฟัง แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าเหมือนเขาเป็นคนบ้า บอกว่าเขาคงจะเมาหรือเหนื่อยจนตาฝาดไปเอง พี่นนท์พยายามจะลืม แต่เขาลืมไม่ได้ เพราะหลังจากคืนนั้น ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงคนลากขาเดิน ดังมาจากเพดานห้องของเขา เขาอยู่กับความหวาดระแวงนั้น ต่ออีกเกือบเดือน จนทนไม่ไหว ในวันที่เขาตัดสินใจจะย้ายออก เขาได้เจอกับป้าแม่บ้านคนเก่าแก่ ที่กำลังจะเอาขยะไปทิ้ง พี่นนท์ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าแกฟัง ป้าแม่บ้านนิ่งไป มองซ้ายมองขวา ก่อนจะกระซิบกับพี่นนท์ด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า หนู ไม่ใช่คนแรกที่เจอหรอกนะ เมื่อก่อน ตึกนี้มันเคยมีชั้น สิบเจ็ด จริงๆ ป้าเล่าว่า เมื่อนานมาแล้ว ชั้น สิบเจ็ด เคยเป็นชั้นที่เก็บของส่วนกลาง และเป็นที่อยู่ของภารโรงเฒ่าคนหนึ่ง ชื่อลุงอิน แกเป็นคนขาไม่ดี เวลาเดินแกเลยต้องลากขาไปกับพื้นเสมอ วันหนึ่ง เกิดไฟไหม้เล็กๆที่ชั้น สิบเจ็ด ไม่มีใครเป็นอะไรมาก แต่หลังจากนั้น ทางตึกก็ตัดสินใจรื้อชั้นนั้นทิ้งแล้วทำเป็นดาดฟ้าไปเลย แต่มีคนงานก่อสร้างเคยเล่าให้ป้าฟังว่า ตอนที่รื้อถอน พวกเขาหาลุงอินไม่เจอ พี่นนท์อยู่ที่นั่นต่ออีกไม่ถึงเดือนก็ย้ายออกครับ เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหว เพราะบางคืน เวลาที่เขาอยู่ในห้องคนเดียว เขาจะได้ยินเสียงคนลากเท้าเดิน ดังมาจากเพดานห้องของเขา และเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ความน่ากลัวที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น แต่เป็นความรู้สึกที่ยังคงติดอยู่ในใจของเรา และคุณล่ะครับ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือเคยมีประสบการณ์แปลกๆกับลิฟต์บ้างไหม คอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอ ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบนี้ และไม่อยากพลาดเสียงกระซิบในคืนต่อไป ช่วยกด subscribe และกด like เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับมันมีความหมายกับเรามากจริง ๆ และที่สำคัญ หากคุณมีเรื่องราวที่อยากให้เรานำมาถ่ายทอด สามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมลใน description ด้านล่างเลยครับ ทุกเรื่องราวของคุณมีค่าสำหรับเราเสมอสำหรับคืนนี้ ขอให้เสียงกระซิบนำทางคุณไปสู่ความฝัน ราตรีสวัสดิ์ครับ